เราเคยได้ยินไหมคะว่าเลสิกเนี่ยรักษาการเกิดภาพซ้อน ภาวะปวดตาหรือตาขี้เกียจได้หรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าแล้วก็ร้อยเรียงถึงคำตอบต่อคำถามนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ตุลยาตั้งศิริพัฒน์จากดร.ตุลยา Community ค่ะ มีคนไข้ที่มาตรวจแล้วก็อยากจะทำเลสิกหลายท่านเลยนะคะ พอเราคุยกันไปมากๆแล้วเราตั้งใจฟังแบบ deep listening เยอะๆอะ เราก็จะรู้เลยว่าบางทีนะคะเคสนั้นไม่เหมาะกับการทำเลสิกหรือ RelexSMILE เพราะอะไร พอคุยกันไปแล้วอะค่ะคนไข้ก็บอกเอ๊ะคุณหมอเนี่ยนะ พอทำไปแล้วเนี่ยหนูจะหายปวดตาไหม พอทำไปแล้วหนูจะหายเห็นภาพซ้อนหรือเปล่า พอทำไปแล้วจะหายเป็นตาขี้เกียจไหม พอทำไปแล้วตาเขจะหายหรือเปล่า ตอบได้เลยว่าอาการเหล่านั้นที่กล่าวมาข้างต้นหลังทำเลสิกอาจจะไม่หายไปก็ได้ ทำไมเหรอคะ สมมุติว่าเรามีอาการปวดตา แล้วเราคิดว่าการทำเลสิกหรือ RelexSMILE จะทำให้หายปวดตา มองว่าไปคิดแบบนั้นอาจจะยังไม่ถูกต้องทางที่ดีจะต้องมองว่าเราปวดตาเพราะสาเหตุใดก่อน บางครั้งเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำเลสิกเลย แล้วเรายังใช้แว่นได้ดีอยู่ แต่เราใช้งานหนักเหลือเกิน วันหนึ่งใช้10กว่าชั่วโมง พักน้อยมาก และมีอาการปวดช่วงเย็น คนกลุ่มนี้ถึงแม้ว่าเราทำเลสิกหรือ RelexSMILE แล้วยังไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรม เราจะหายปวดตาไหม ตอบเลยว่าไม่ นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ค่ะ ถ้าเราฟังให้ดี เราควรจะเช็คก่อน ว่าถ้าเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้แว่นเลย แต่ในขณะเดียวกันเราใช้ตาหนักมาก เราลองไปปรับพฤติกรรมก่อนไหม ถ้าเราปรับพฤติกรรมแล้วอาการปวดตานั้นหาย เราก็อาจจะไม่ต้องทำเลสิกก็ได้ นะคะ แล้วตาขี้เกียจล่ะ นะคะ การทำเลสิกนั้นสามารถรักษาตาขี้เกียจหรือเปล่า ตาขี้เกียจคืออะไร ตาขี้เกียจคือการที่ตาสองข้างเนี่ยค่ะ ศักยภาพของการอ่านไม่เท่ากัน อ่านแล้วได้ไม่ดีเท่ากันสองข้าง ส่วนใหญ่จะมีสาเหตุจากการขาดการกระตุ้นตั้งแต่เด็ก เราจะเจอคนไหนบ้างที่เป็นตาขี้เกียจ บางทีสายตาสั้นต่างกันเยอะเลย เช่นข้างนี้200 ข้างนี้900 หรือสายตาเอียงต่างกันมากเลย ข้างนี้ไม่มีเอียงเลย ข้างนี้เอียง500 ส่วนใหญ่ข้างที่เป็นหนักมากอ่ะ การอ่านศักยภาพจะไม่สู้ข้างที่สายตาสั้นน้อย แล้วการทำเลสิกหรือ RelexSMILE ทำให้หายตาขี้เกียจไหมก็ไม่นะคะ การทำเลสิกหรือ RelexSMILE ก็จะช่วยให้แค่เราไม่ต้องพึ่งแว่นเท่านั้น แต่ตาขี้เกียจจะต้องได้รับการรักษาหรือได้รับการกระตุ้นตั้งแต่เรายังเด็กโดยการ ปิดตาข้างดีแล้วใช้ตาข้างที่สายตาสั้นเยอะนั้นเนี่ยแก้ไขค่าสายตาให้มากที่สุดแล้วก็ใช้ตาข้างนั้นในการจ้องเพราะฉะนั้นการทำเลสิกหรือ RelexSMILE ไม่ได้ช่วยรักษาตาขี้เกียจเลยแล้วคนที่เห็นภาพซ้อนหรือว่ามีตาเขตาเหล่เล่ากลุ่มนี้การทำเลสิกหรือ RelexSMILE ไม่ได้ช่วยให้พวกนี้หายเลยต้องแก้ที่ต้นเหตุต้องตรวจกล้ามเนื้อตาดูว่าจำเป็นต้องผ่าตัดหรือเปล่าเพื่อให้หายภาพซ้อนแล้วจึงมารักษาสายตาในภายหลังจะเห็นว่าทั้ง3อาการนี้ค่ะเป็นอาการที่เราเจอบ่อยหลังคนอาจจะใช้ตาเยอะหลังคนที่มีตาขี้เกียจหรือตาที่มีปัญหาอย่างอื่นแต่ว่าการทำเลสิกหรือ RelexSMILE ไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุค่ะเพราะฉะนั้นการทำเลสิกหรือ RelexSMILE จะไม่แก้อาการเหล่านี้เลยนะคะคือปวดตา ตาขี้เกียจหรือเห็นภาพซ้อนจำเป็นต้องหาสาเหตุแล้วจัดการที่ต้นเหตุก่อนค่ะวันนี้มาเล่าเรื่องราวให้ฟังว่าการทำ RelexSMILE หรือเลสิกนั้น ช่วยแค่ทำให้เราพึ่งแว่นน้อยเท่านั้น แต่ในอาการหลายๆอย่างต้องจัดการที่ต้นเหตุเพราะฉะนั้นถ้ามีอาการเหล่านี้มาข้อแรกเลยคือหาสาเหตุก่อนและจัดการที่ต้นเหตุก่อนก่อนที่นึกว่าจะทำเลสิกหรือ RelexSMILE นะคะ วันนี้มาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการรักษาสายตาและการสืบค้นโรคต่ออาการของการใช้ตาที่ไม่สบายตาต่างๆเช่นปวดเห็นภาพซ้อนนะคะหรือไม่สบายตา เราต้องหาสาเหตุให้เจอแล้วจัดการที่ต้นเหตุนะคะ ความรู้ดีๆเกิดขึ้นที่นี่ค่ะดร.ตุลยา Community และยังไม่เบื่อที่จะเสิร์ฟความรู้ต่อไปอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ติดตามนะคะ ส่วนตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเรามาดูกันค่ะวันนี้หมอขออนุญาตลาไปก่อน ขอให้ทุกคนตั้งใจตั้งการ์ดสูงและปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะ